สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันในแล้วช่องรถไฟไทย วันนี้ จะพาไปชมการก่อสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมา ให้ชมกันบ้าง ครับ ตามมาชมครับตามมาครับ เช้าๆครับ อาร์ บี หนึ่งสองสามนะครับท่านผู้ชม พามาชมวิวสวยๆนะครับแถวๆ อุโมงค์แม่กานะครับ เก็บคลิปฝากท่านผู้ชมนะครับ หมอกควันเยอะนะครับ อุโมงค์แม่กาสักสองกิโลนะครับท่านผู้ชมเห็นไกลๆนู่นแหละ ครับแถว อาร์ บี หนึ่งสองสาม วิวสวยนะครับวิวสวย ครับก็บันทึกเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับสักคลิปหนึ่ง Over pass ยี่สิบสาม คือทางข้ามตรงนี้นะครับ เนี่ยครับรถไฟวิ่งด้านล่างนะครับ ช่วงนี้ไม่มีเสา ยกระดับรถไฟ ก็เป็นแนววิ่ง ด้านล่างครับ ต้องมาทำ overpass คือสะพาน ข้ามให้ ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เก็บภาพวิวสวยๆนะครับยามเช้าๆยี่สิบสององศานะครับวันนี้ นะครับมองเห็นมอพะเยาอยู่ ครับมีโอกาสก็บันทึก ภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมเช้าๆนะครับ อาร์ บี หนึ่ง โอพาร์นะครับ โอพาร์ ยี่สิบสาม เรามา เอ สอง นะครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับ เก็บภาพทุกช็อตนะครับ การทำงาน วิวสวยๆครับ ตรงไปนี่ก็เป็น อีกสักสองกิโลกว่าๆก็เป็น สถานีมอพะเยา มีมอจุฬา ครับมอจุฬา ห่างจากอุโมงค์แม่กาสักสองกิโลนะครับ ก็มา เช็ค เสา Overpass นะครับ เก็บวิวสวยๆฝากท่านผู้ชมครับถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนะครับ สองพันสองร้อย Subscribe กำลังใจจากท่านผู้ชมนะครับ พยายามเก็บบรรยากาศ การสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับสักคลิปนึงนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเรามา ให้ตำแหน่ง ก่อน ลงเหล็กนะครับท่านผู้ชม ครับเป็นไฮแคปครับ นะครับแนวรถไฟไป สถานีมอพะเยาก็อีกสักสองกิโลครึ่งก็จะถึงสถานีมอพะเยา ครับตอนนี้เรามาเช็ค เบาะนี้กัน พามาชมใกล้ๆนะครับ เสร็จจากนี้เราจะไป ลำปางนะครับท่านผู้ชม ครับเช้านี้พะเยามีสองงานละนะครับแล้วก็ตีไปลำปาง แล้วก็ตีมาพะเยาต่อนะครับก็วิ่งวนไปวนมาประมาณเนี้ยนะครับ แอดมินก็ได้มีโอกาสบันทึกภาพ ครับเป็นคลิปการ คลิปประวัติศาสตร์ในการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของเก็บให้น้องๆรุ่นหลังได้ดูได้ชมกัน ครับว่ากระบวนการการก่อสร้างได้ความรู้นะครับได้ความรู้ ครับ ครับแนวรถไฟเนี่ยนะครับไปสถานีมอพะเยาออกจากอุโมงค์แม่กามานะครับ นี่ก็เป็นมอพะเยานะครับท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่ในมอพะเยา ครับ ด้านนี้ก็เป็นอุโมงค์แม่กา ครับเห็นอยู่ริบๆลงแล้วนะครับ ขอบพระคุณ สองพันสองร้อย Subscribe นะครับ ที่ให้กำลังใจแอดมิน นะครับแล้วเราจะไป ลำปางต่อนะครับท่านผู้ชมนะครับมาชม การทำงาน ใกล้ๆนะครับ Over pass ยี่สิบสามนะครับ นี่ครับมาชมใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม ชมกันใกล้ๆ ช่างสำรวจช่าง consult รถไฟนะครับ Overpass ยี่สิบสาม นี่ครับ ก่อนลงเหล็กนะครับท่านผู้ชม ในตำแหน่งก่อนลงเหล็ก เริ่มร้อนแล้วนะครับท่านผู้ชมเช้า ยี่สิบสอง องศา ครับ เช็คตัวเลขนะครับรายละเอียดทีมผมคือทีมเช็คครับ มีนายช่างกมลครับเป็นผู้นำทีม ส่วนรถไฟก็เป็นป่าโกศลนะครับ มาร่วมกันเช็คนั่นแหละสองคนนั่นแหละ ส่วนคนที่สามเป็น engineer หน้างานนะครับ ที่โทรศัพท์อยู่ ให้แปดจุดนะครับท่านผู้ชมแปดจุดแล้วก็เราจะไป ลำปางต่อนะครับท่านผู้ชม ไปเจอกันที่ลำปางนะครับท่านผู้ชม แถวๆบ้านโป่งเต่า นะครับขอบพระคุณกำลังใจที่เข้ามา ให้แอดมินนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ ไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ไปเจอกันที่ลำปางนะครับท่านผู้ชม ตามมาครับ